สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ NextGear Auto Review วันนี้เรามีบทความพิเศษยาวๆที่จะพาไปเจาะลึกหนึ่งในระบบอาวุธทางทะเลที่มีชื่อเสียงและถูกพูดถึงมากที่สุดในโลก นั่นคือ RGM-84 Harpoon เวอร์ชันที่พัฒนาต่อเนื่องจนถึงวันนี้ และความเป็นไปได้ในตลาดภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงบทบาทที่อาจมีต่อกองทัพเรือไทย มาเริ่มกันเลยครับ Harpoon เป็นขีปนาวุธต่อน้ำที่มีประวัติยาวนานและได้รับการใช้งานจริงในหลายกองทัพทั่วโลก มันถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายทางเรือในระยะไกล บินต่ำตามผิวน้ำเพื่อลดการตรวจจับและใช้ระบบนำวิถีที่ผสมผสานหลายเทคโนโลยีทำให้สามารถค้นหาและทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในสภาพทะเลที่เปลี่ยนแปลงได้ ขีปนาวุธรุ่นต่างๆ ถูกปรับปรุงเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ การทนต่อการก่อกวนและความสามารถในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับระบบภายนอกทำให้ Harpoon ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักสำหรับการเสริมกำลังต่อน้ำของหลายประเทศ พูดถึงตัวรถขีปนาวุธเองลักษณะทางกายภาพของ Harpoon มีทั้งรุ่นยิงจากเรือรุ่นยิงจากเรือดำน้ำรุ่นยิงจากเรือบรรทุกและรุ่นสำหรับท่าเรือโดยทั่วไปตัว Harpoon มีความกระทัดรัดเมื่อเทียบกับศักยภาพรุนแรงของหัวรบ ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตขนาดเล็ก ร่วมกับบูสเตอร์ในรุ่นที่ต้องเร่งความเร็วตอนออกตัว น้ำหนักของหัวรบและลักษณะการออกแบบก่อให้เกิดความสามารถในการเจาะและทำลายเรือเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวรบแบบ High Explosive ถูกออกแบบมาให้สร้างความเสียหายเชิงโครงสร้าง และทำให้ระบบสำคัญของเรือหยุดทำงาน ด้านขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ Harpoon โดดเด่นตรงความสามารถในการยิงแบบ Over the Horizon นั่นคือสามารถยิงใส่เป้าหมายที่อยู่นอกเส้นสายตาได้โดยอาศัยข้อมูลจากเซ็นเซอร์ภาคพื้นหรือยานไร้คนขับและระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งหมายความว่าเรือรบที่ติดตั้ง Harpoon สามารถป้องกันเขตน้ำของตนเอง หรือสร้างพื้นที่ป้องปรามได้ในระยะหลายสิบหรือหลายร้อยกิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและสภาพแวดล้อมทางทะเลทำให้เกิดการถ่วงดุลกำลังทางทะเลระหว่างประเทศ ความแม่นยำและความทนทานต่อการรบกวนเป็นอีก 2 ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Harpoon ยังคงได้รับความไว้วางใจระบบนำวิถีผสมผสานเรดาร์ Active Integral Mission Sensor และการใช้งาน Data Link เพื่อปรับแก้เส้นทางบินเมื่อได้รับข้อมูลจากแหล่งตรวจจับภายนอก การผสานระบบเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกรบกวนสัญญาณ และทำให้ขีปนาวุธสามารถปฏิบัติการได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์สูง สำหรับการใช้งานจริงการนำ Harpoon เข้าประจำการไม่ได้หมายความเพียงซื้อขีปนาวุธเท่านั้น แต่ต้องมีแพลตฟอร์มหรือเรือที่รองรับระบบยิง ระบบจัดการอาวุธการเชื่อมต่อเรดาร์และระบบสื่อสาร การบูรณาการทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เพื่อให้การยิงจากระยะไกลเป็นไปอย่างบูรณาการ รวมถึงการฝึกอบรมผู้ควบคุมและทีมบำรุงรักษา ระบบโลจิสติกที่ซับซ้อนต้องรองรับการเก็บรักษา การขนย้ายและการซ่อมบำรุงอย่างต่อเนื่อง ความสัมพันธ์กับผู้ผลิตและเครือข่ายสนับสนุนทางเทคนิคจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้ขีปนาวุธเหล่านี้เป็นกำลังที่ใช้งานได้จริง เมื่อพูดถึงตลาดและความเป็นไปได้ในการจัดหาสำหรับภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นพื้นที่ที่มีความต้องการด้านกำลังทางทะเลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมามีหลายประเทศในภูมิภาคนี้ตัดสินใจเสริมกำลังระบบต่อน้ำและระบบอาวุธทางทะเล เนื่องจากความเปลี่ยนแปลงเชิงภูมิรัฐศาสตร์และการเพิ่มขึ้นขององค์การปฏิบัติการทางทะเล การเลือกซื้อ Harpoon หรือระบบที่ใกล้เคียงนั้นขึ้นอยู่กับงบประมาณ ความต้องการทางยุทธศาสตร์และความสามารถในการบูรณาการกับระบบที่มีอยู่ ในด้านราคาขีปนาวุธต่อน้ำในระดับ Harpoon มีราคาต่อหน่วยที่ค่อนข้างสูงบวกกับค่าอุปกรณ์ติดตั้งและบริการฝึกอบรม หากพิจารณาจากองค์ประกอบทั้งหมดรวมถึงระบบควบคุม เครื่องยิงการฝึกและชิ้นส่วนสำรองต้นทุนสามารถ นาวุธ อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศที่ต้องการพัฒนาศักยภาพทางทะเล การลงทุนในแพ็กเกจแบบครบคลุมนั้นถือเป็นการลงทุนด้านความมั่นคงระยะยาว ในกรณีของประเทศไทยความต้องการระบบต่อน้ำระยะไกลและมีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ชัดเจน ไทยมีอาณาเขตทางทะเลและเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญ การมีระบบที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามทางทะเลจากระยะไกลช่วยเพิ่มความสามารถในการปกป้องพื้นที่ทางทะเลและส่งผลต่อการตอบสนองต่อสถานการณ์วิกฤต ทั้งนี้การตัดสินใจนำเข้าหรือเลือกใช้งาน Harpoon จำเป็นต้องพิจารณาร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆ เช่นความสามารถของเรือที่มีอยู่ การวางแผนโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการติดตั้ง การฝึกบุคลากร และการจัดการซัพพลายเชนเพื่อลดความเสี่ยงในการดำเนินงานระยะยาว เรามาพูดถึงการผสานรวมกับกองกำลังทางเรือสมัยใหม่กันบ้าง Harpoon สามารถเป็นส่วนหนึ่งของระบบการป้องกันเชิงลึกที่มีหลายชั้น ตัวอย่างเช่นการใช้เครือข่ายเรดาร์ชายฝั่งโดรนสอดแนมและเครื่องบินลาดตระเวนทะเลส่งข้อมูลให้ระบบศูนย์กลาง แล้วกระจายข้อมูลไปยังเรือรบที่ติดตั้ง Harpoon เพื่อโจมตีแบบฉับพลันการรวมระบบแบบนี้ยกระดับขีดความสามารถทางยุทธวิธีให้สูงขึ้น ลดระยะเวลาตัดสินใจและช่วยให้การตอบโต้เป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ด้านการฝึกและการบำรุงรักษาเป็นหนทางที่สำคัญไม่แพ้กัน การทำสัญญาซื้อขายในระดับประเทศมักมาพร้อมกับแพ็กเกจฝึกอบรมแบบครบวงจร ตั้งแต่การฝึกใช้งานการฝึกซ้อมยิงการฝึกบำรุงรักษาการซ่อมแซมในระดับหน้างานจนถึงการฝึกเชิงทฤษฎีสำหรับช่างเทคนิค นอกจากนี้ยังต้องวางแผนด้านชิ้นส่วนสำรองและการดูแลระยะยาว ซึ่งหลายประเทศเลือกสัญญาระยะยาวกับผู้ผลิตเพื่อให้แน่ใจว่าระบบจะพร้อมใช้งานตลอดเวลา มาดูเรื่องความท้าทายและประเด็นทางนโยบาย อย่างแรกคือข้อจำกัดทางกฎหมายและข้อบังคับการส่งออกอาวุธระหว่างประเทศ หลายประเทศมีการควบคุมอย่างเข้มงวดเกี่ยวกับการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งการทำสัญญาซื้อขายระหว่างรัฐมักต้องผ่านกระบวนการอนุมัติระดับนโยบาย ความโปร่งใสและการปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างประเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญ อีกประการคือความไว้วางใจของสาธารณชนและการถกเถียงทางศีลธรรมเกี่ยวกับการนำอาวุธรุนแรงเข้าสู่ภูมิภาค การทำงานในเรื่องนี้ต้องอาศัยการสื่อสารที่ชัดเจนและมาตรการตรวจสอบการใช้งานเพื่อให้มั่นใจว่าการใช้เทคโนโลยีถูกจำกัดเพื่อป้องกันและรักษาความมั่นคงตามกรอบระหว่างประเทศ ในเชิงพัฒนาการอนาคต Harpoon เองก็มีแนวโน้มการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง รุ่นใหม่มีการทดสอบการเชื่อมต่อกับโดรน การใช้ Data Link ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น และการเพิ่มความสามารถในการเลี่ยงการตรวจจับของศัตรู นอกจากนี้การบูรณาการกับระบบข้อมูลทางทะเลเชิงเครือข่ายและ AI ในการวิเคราะห์สถานการณ์อาจทำให้การใช้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น การพัฒนาเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าระบบต่อน้ำในอนาคตจะเป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อมทางรบแบบเครือข่ายที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น สรุปในเชิงสรุป RGM-84 Harpoon ยังคงเป็นตัวเลือกที่ทรงพลังสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมความสามารถทางทะเลในระยะกลางและไกล โดยเฉพาะสำหรับการปกป้อง วนทั้งโครงสร้างพื้นฐานแผนการฝึกบริการหลังการขายและปัจจัยทางการเมืองระหว่างประเทศ พร้อมทั้งการจัดการความเสี่ยงและการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมระหว่างประเทศ ถ้าคุณอยากให้เราเจาะลึกต่อในหัวข้อย่อย เช่นเปรียบเทียบ Harpoon กับระบบต่อน้ำรุ่นอื่นๆ การวิเคราะห์ต้นทุนรวมในการประจำการ หรือการจำลองฉากการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บอกเราได้ในคอมเมนต์ทีมงาน NextGear Auto Review ยินดีเตรียมคลิปวิดีโอและบทความเชิงลึกให้ทุกท่าน หากคลิปนี้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจและช่วยเปิดมุมมองสำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนที่สนใจด้านยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีทางทะเลดู และสำคัญที่สุดกดติดตามช่อง NextGear Auto Review เพื่อไม่พลาดบทวิเคราะห์เชิงลึกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ